เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ทำต้นไม้เหรอ
เออ
เฮ้ย
อะไร
บักเหรอ
เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวมันไม่มีที่ลงตัว อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คือบักเหรอหรืออะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย กูดูอะไรอยู่อ่ะ
เกมอะไรอ่ะตอนเนี้ย
บาทก็ยังโกงอยู่แต่คนคนมันแก้ได้แล้วบาทอ่ะ น่าจะยังนะ พี่พี่พี่ไม่มั่นใจนะครับพี่ไม่ค่อยได้ตามอัพหรือเปล่า อุ้ยตะหลิว ฮะ ตะหลิวมาไงอะ นี่พี่โยนเกมสัตว์ตานี้พี่บอกเลย พี่ทำอะไรลงไปวะเนี่ย เฮ้ย ให้โซอี้แบกเหรอ ไม่ถ้าคอมนี้ตัวอะไรแบกอะโซอี้เหรอ โซอี้ใส่อะไรบ้างอะ บูบัฟบอเฮกเทคเหรอ ใช่เหรอขึ้นเก้าเลยเหรอต้องหาตาฟอร์จูนอีกสองอัน โอ้โห
หายแล้วคอมลับไอ้เหี้ยเลย
รับรางวัลก่อนละ สถานการณ์ไม่ค่อยดีตอนนี้ ฮะที่นี่ตาเฟดสองอัน กูถามจริงตานี้ อะไรกันครับเนี่ย โซอี้อยู่ไหนน้อง อยากไป Fortune เจ็ดแล้วเนี่ย โชคชะตากำลังส่งยิ้มให้คุณได้รับรางวัลและโชคเพิ่มเติมในทุกรอบ เสมอและจะจัดงานเทศกาลทุกรอบ มันเป็นยังไงวะ
Come closer.
ถึงเวลาแล้วเด้ Fortune เจ็ดเฮ้ย มันต้องเอาอันนี้ป่าวะที่โกงๆอ่ะใช่ปะ ตอนสามสิบเหรอ ตอนเลือดเหลือสามสิบอะนะ หรือว่าอันนี้ อุ้ยเฮีย ไอริเลียสัตว์ ไอริเลียคือคำตอบครับทุกคน บวกเฮียอะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะ ต้องเอา Fortune เก้ามาหรือไม่จำเป็น เดี๋ยวก่อนอันนี้เก้าเก้านี่คือมันจะพิเศษตรงไหนมาบอกพี่ทีดิเก้าทำมาทำไมอ่ะ นี่อะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่รับไม่หวั่นไม่ไหวเนี่ยตอนเนี้ย ใส่ผิดตัวอีก งงไปหมดแล้วตอนนี้บอร์ดกูมั่วซั่วไปหมด ไอ้เหี้ยมีทุกอย่าง อันนี้รับรางวัลได้เลยนี่หว่าสามเอ็ดแล้วเนี่ย รับดิ รับทุกวินอะ อ้าวทำไมกูไม่ใส่นี่วะ ดูบอร์ดพี่ดิ
เฮ้ยพี่แบบเออ
เกือบ เกือบหลับแต่กลับมาได้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
<laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ปะ
ทำไมมันมีอะไรไฟไฟอ่ะ
งงเหมือนกัน
อุ้ยพี่ Fortune แปดเหรอ
รับของไม่หมดแต่เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮีย
รับของไม่หวั่นไม่ไหว
อะไรวะน่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไง โหดปะ
บ้าเกิน
ไอ้เหี้ย เล่นไม่ถูกนะตอนนี้
พี่เอาดาบกับกับเบลให้ไออูเดีย อะไรวะน่ะ แค่แปดฟอร์จูน เอเรียสอง
ขึ้นขึ้นเก้าไม่ได้มันต้องมีตายอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเลเวลสิบ
แชมป์เรามั้งนะอุ้ยแล้วพี่เลือกสี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
เออก็มันบวกสามทุกตา
พี่หานี่เลย
อ๋อ
พี่ไปดูบอร์ดคนอื่นแล้วมีใครเล่น Story Weaver ไหมถ้าไม่มีพี่ทำไอรีเลียสามเลย
ไอ้เหี้ย Fortune เก้าได้แล้วเนี่ย
เก้าทำไมมันตันแค่เจ็ด
เขาบอกให้ทำเก้า
เก้าทำไมอ่ะ
คอมลับ
ไม่แย่แล้วใช่หรอ
เออ เก้าละ
เฮ้ย ความลับจริง
อ่ะ
อะไรอ่ะต้นไม้ขยับมาด้วยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยคอมคืออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้นไม้อยู่กลางบอร์ดไอ้สัตว์ คืออะไรวะ
อะไรอ่ะแล้วมันแทงง่ายหรอ
ไม่รู้
เฮ้ย
ตอนแรกเถียงกับคนในช่องอยู่คืออะไรเว้ย
อะไรอ่ะ
ขายได้เปล่าวะพี่ผมอยากเล่น
ไม่ได้มันแจกตังค์อย่างเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮีย
<laughs> คอมลับไอ้เหี้ยคอมลับ ไอ้เหี้ยรับไปเทียบไม่หมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
คุยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เย้ยพี่ทำห้าบาทสามดาวเกมเนี้ย
พี่โลไปเลยพี่โลแบบไม่ต้อง
เออ
ไอรี
สนเหี้ยอะไรแล้วตอนเนี้ย
พี่พี่ไปดูก่อนว่ามีใครเล่น
พี่โลไปเลยพี่
Story Weaver ไหมถ้าไม่มีพี่ทำไอรีเลียสามตัวอื่นไม่ต้องทำตัวอื่น
มีมีมีคนเล่นไอเรียอยู่
มัน บ้านไหน
ในบ้านเนี่ย
มันดีเลยเยอะ
ไม่พี่เห็นห้าบาทตัวไหนพี่ถือให้หมดเลย
เออถือแม่งหมดเลย
อืม
ไม่ต้องสนละพี่ได้ตังค์ตาละแปดสิบอ่ะเมื่อกี้
ไอรีเลียคือบ้านไหนวะที่หนึ่งเหรอถ้าเขาไม่ถือตัวห้าบาทพวกนั้นก็เล่นเลย
ไม่ถือไม่ถือ
ถ้าคนถือห้าบาทน้อยพี่ก็ถือแม่งทุกตัว
เฮีย เก้าฟอร์จูนนี่เฮียคอมลับ
มันต้อง อ่ะเกินไปปะวะพี่แล้วพี่เวลสิบแล้วพี่โลไปเลย
โอ้โห
โลแบบช่างแม่งไปเลย
เฮียอะไรครับเนี่ย
แต่พี่ลิงสองแล้วนะ โอ้โหแล้ว item จัดซะ
เดี๋ยวพี่ค่อยเปลี่ยนของออกนะ แต่ว่า
เก็บแต้มพี่เก็บแต้มร้อยห้าสิบเอ้ยร้อยเจ็ดห้ามันได้ห้าบาท ของดาวทุกตัว แต้มไหนอะ ตังเหรอ
นี่อะไรวะเนี่ย พี่แชมป์ฟรีเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกินไปพี่อันเนี้ย
บวกอีกหนึ่งช่อง ใส่ตัวเข้าออกใหม่ทำไมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เงิน
เก็บแต้มเก็บแต้มร้อยเจ็ดสิบห้าหมายถึงเก็บตังค์เหรอ
เออไม่ต้องสนแล้วนะพี่พี่โลหาห้าบาทสามดาวแค่นั้นแหละ
อืมพี่อะเสียเวลาพี่เดี๋ยวเขากดยอมแพ้กันก่อน
สลับตัวเข้าออกต้นไม้เพิ่มใช่หรอพี่ทำให้เหลือ Fortune แปดยัด Fortune เก้าเข้าไปใหม่ อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันล้นไปหมดแล้วน่ะ
เฮ้ย
เฮเวลลี่ดิเฮเวลลี่ให้ตันไปเลย
เดเวลลี่ไปเลยพี่เอาให้สุดไปเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย
ทำต้นไม้เหรอ
เออ
เฮ้ย
อะไร
บักเหรอ
เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวมันไม่มีที่ลงตัว อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คือบักเหรอหรืออะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย กูดูอะไรอยู่อ่ะ
เกมอะไรอ่ะตอนเนี้ย
โลโลโลเรื่อยๆอย่าหยุดโลเรื่อยๆอย่าหยุด
อย่าหยุดพี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไอ้เจี๊ยลงได้อีกตัวแล้วเนี่ย
โลดีกว่าโลดีกว่าไม่ต้องทำเลยเลยโลไป
ๆเลือดที่หนึ่งเท่าไหร่อ่ะ เออเลือดที่หนึ่งเท่าไหร่อ่ะพี่โลไปเรื่อยๆเลยเผื่อเขาตายก่อน
โลไปเลยอย่าทำไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ ซื้อมาซื้อมาไอ้ไอ้ที่นั่นก็ได้ไอ้ลิซันด้าก็ซื้อมา พี่ดูดิที่หนึ่งใช้อะไรที่หนึ่งใช้อะไรพี่ไปดู
ที่หนึ่งใช้อาเซีย
เออซื้ออาเซียมา
อาเซียกับเวยฮะ
ซื้ออาเซียกับเบยมาดิอาเซียไม่ซื้ออ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรมันเลยว่ะ
เกมอะไรอ่ะ โลไปเรื่อยๆพี่เอ้ยโลไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขากดยอมแพ้ เดี๋ยวสามดาวไม่ทัน
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแล้วดูตังค์ดิพี่ไม่ดูดิ เหี้ยเกมอะไรอ่ะ
โอ้พี่เอ้ย
ไอ้เหี้ยตอนแรกเถียงเถียงกับคนในช่องอยู่ว่าคอมลับอะไรวะ ไอ้เหี้ยแม่งมีจริงเหรอวะนะ
ไอ้เหี้ยมันคือบั๊กเราปะ
กูขายกูขายเว้ยปุ๊บเว้ยมาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็ขายปั๊บมันก็กลับเข้าภูไง
ก็พี่ถือไปกี่ตัวห้าบาทอ่ะ
โอเค ไอทีเดียไข่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
ไปเลือดเขายังสามเก้าอยู่วะ
ขาดสองตัวไม่ใช่เหรอเดียอุ้ยเอาได้ตัวเดียวแล้วนี่
ไข่ตัวเดียวแล้ว
โลโลโล
ลิงอยู่ซ้ายบนไงพี่
อ๋อมันบังอยู่
โลไปเรื่อยๆพี่ ไม่ต้องใส่ของไม่ต้องผสมอะไรแล้วเดี๋ยวเขาตายเร็วพี่
เออพี่อย่าไปเสียเวลาตอนนั้นพี่โลอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยมันไม่มีว่ะ
เขาถือไว้ปะวะ
ไอ้ที่สองเขาตายไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ก็ไอคนสุดท้ายเนี่ยเขาถือ
มีโอ้ยเขาไปเสียสามดาว
ใช่หรอ
เออ
โลไปเรื่อยๆพี่ทั้งนั้นนะโลไปเรื่อยๆเลย
พี่ต้องดู โอ้โหไอ้เหี้ยอย่าบอกนะโดนอะ
เขาตายวะ เขาสามดาวแต่เขาตายวะ
พี่เอ้ยโลช้า
ไอ้ที่มันไม่ออกจริงๆเว้ย
ไม่พี่ต้องไม่ทำอะไรเลยพี่โลอย่างเดียวเว้ย
ใช่คือพี่ไม่ต้องผสมของไม่ต้องใส่ของเพิ่มไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่ไม่งั้นเขาตายไว
อ๋อเออว่ะเมื่อกี้คือพี่ทำอะไรไม่ถูกครับผมเมื่อกี้จริงๆต้องเอาตาให้ตัวห้าบาท คือ มันนัวจัดเลยครับผม พี่คอมรับว่ะ
แบบพี่ทำอะไรไม่ถูกไปหมดแล้วเมื่อกี้อะ